พี่น้องคริสตชนที่รักวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาพบกัน ในพระวาจาของพระเป็นเจ้าที่เตือนจิตใจของเรา ที่โน้มนำจิตใจของเรา ให้ตระหนักถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า วันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันของพระเจ้าเป็นวันที่เราคริสตชนทุกคนมารวมกัน เพื่อฟังพระวาจาของพระเจ้าและเพื่อเฉลิมฉลองวันให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้เตือนจิตใจของเราอย่างมาก ในสมัยของประกาศกฮาบากุก เป็นเวลาที่ชนชาติกำลังต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า และดูเหมือนว่า ประกาศกเรียกร้องให้พระเจ้าต้องฟังท่าน เรียกร้องด้วยเสียงของประชาชน ให้พระเจ้า ต้องหันกลับมาฟังความทุกข์ร้อนใจ ความรุนแรง การกระทำแต่ดูเหมือนว่าทำไมพระเป็นเจ้าจึงไม่ฟังทำไมพระองค์จึงทรงทอดทิ้งประชากรของพระองค์ ทำไมเขาต้องอยู่กับความพินาศความยากลำบากทุกอย่าง ที่สุด พระเป็นเจ้าได้ตรัสตอบกับประกาศก ซึ่งเป็นเสียงสำหรับประชาชนทุกคน ให้มีความไว้ใจ เขียนป้ายให้เห็นชัด จนที่ที่ว่าขณะที่คนกำลังวิ่งก็สามารถที่จะแลเห็นได้ และป้ายนั้นอันที่จริงเป็นเครื่องหมายที่ประกาศความจริงว่า พระเจ้าจะไม่วันทอดทิ้งประชากรของพระองค์พระองค์จะทรงนำพวกเขาให้รอด พระเจ้าจะช่วยประชากรของพระองค์ และแน่นอนที่สุดความรอดจะมาถึงอย่างแน่นอนจงยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อ สถานการณ์ทางสังคมในปัจจุบันของเราก็คงไม่ต่างกัน บางทีอาจจะมีเสียงร้องเสียงกระหายความยุติธรรมโลกไร้พรมแดนในปัจจุบัน อาจจะกำลังทำให้เศรษฐกิจที่รุ่งเรืองการเงินที่ร่ำรวยในหลายๆแห่ง ในหลายๆประเทศที่มีความมั่งคั่งและมั่นคง แต่ในความเป็นจริงนั้น เรารู้ว่าโลกยังมีความแตกต่าง และสังคมยังมีความ แตกแยกในความคิดในการกระทำยังมีความรุนแรง ในภาพลักษณ์ในรูปแบบต่างๆและความรุนแรงเหล่านี้กำลังโหยหาเรียกร้องและเสียงซึ่งเป็นเสียงที่เรียกว่าเป็นเสียงของผู้ที่ไม่มีเสียงจะต่อรองอะไรกับสังคม อาจจะกำลังร้องหาความยุติธรรมแน่นอนที่สุดเขาอาจจะไม่รู้จักพระเจ้า แต่บางครั้งมันเป็นเสียงที่ร้องหาความยุติธรรมและความจริง ความรักในความจริงความจริงในความรักร้องหาความ เสมอภาคในสังคมร้องหาความยุติธรรมในรูปแบบต่างๆและเสียงเหล่านี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นเสียงของพระเจ้า เป็นเสียงของประชากรของพระองค์ซึ่งเป็นคนที่มีเสียงน้อยเหลือเกินที่จะต่อรองกับอำนาจทางสังคมหรือความอยุติธรรม พี่น้องคริสตชนที่รัก ถ้าเรามองดูในบริบทของสังคมจริงๆ บางทีเราจะต้องยอมรับว่าเสียงของประชาชนสมัยประกาศกฮาบากุกยังคงดังอยู่ในสังคมปัจจุบันและแน่นอน จะต้องดังยิ่งกว่า เสียงของประชาชนในอาณาจักรของอิสราเอล เป็นอาณาจักรเพียงเล็กๆในสมัยของฮาบากุก ยังร้องโหยหาความยุติธรรมจนพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะต้องฟังแน่นอนขอเพียงแต่มีความเพียรทนอดทนและรอคอยและพระองค์จะไม่มีทางทำให้พวกเขาผิดหวัง กับสังคมปัจจุบันของเราเล่าเป็นอย่างไร เสียงนี้จะไม่ดังมากขึ้นไปกว่านั้นหรือ เมื่อ 2,000 ปีที่ผ่านมาประชากรในโลกนี้มีเพียงเท่าไหร่ เมื่อ 3,000 กว่าปีสมัยประกาศกฮาบากุกที่ผ่านมา ประชากรคงมีไม่มากนัก เสียงที่โหยหาความยุติธรรม ยังปรากฏในพระคัมภีร์ดังขนาดนี้ พ่ออยากจะเรียกร้องและเชิญชวนพวกเราคริสตชนทุกคนจากทุกวัด ให้เราเงี่ยหูฟังเสียงกระซิบของประชาชน เสียงกระซิบของเสียงของผู้ที่ภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า voice of the voiceless คือเสียงอันแผ่วเบาของผู้ที่ไม่มีเสียงจะกรีดร้อง คือผู้ที่ถูกกระทำอยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นด้านใดๆก็ตาม สังคมเศรษฐกิจการเมืองทุกอย่าง พี่น้องคริสตชนที่รักครับ นี่เป็นโอกาสที่เราจะไตร่ตรองเสียงเหล่านี้และบ่อยครั้งเสียงเหล่านี้เป็นเสียงของคนที่อยู่รอบข้างเราเป็นเสียงของคนที่ต้องการความเมตตาจากเราเป็นเสียงของผู้ที่ต้องการความรักจากเราในสังคม พระเยซูเจ้าวันนี้ในพระวรสาร บรรดาศิษย์ทูลขอพระองค์โปรดทวีความเชื่อ พี่น้องที่รักแค่คำพูดคำนี้คำเดียว พระเยซูเจ้าตรัสว่าถ้าความเชื่อของท่านเท่าเมล็ดมัสตาร์ด ท่านจะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้มากมาย ที่เป็นอัศจรรย์เป็นความยิ่งใหญ่สามารถจะมีอำนาจมากมาย พ่ออยากจะหวนกลับมาที่ความเชื่อของเราคริสตชนชาวไทยโดยเฉพาะ พระศาสนจักรเรียกร้องโดยเสียงของพระเยซูเจ้าให้เราเป็นแสงสว่างส่องโลกให้เราเป็นเกลือดองแผ่นดินให้เราเป็นพลังของพระเจ้าในการพลิกโฉมชีวิตของโลกในการแสวงหาและประกาศซึ่งความยุติธรรมในโลก พระศาสนจักรกำลังเรียกร้องพวกเราแน่นอน และโดยเสียงของพระวาจาของพระเจ้าเรียกร้องเราให้ดำเนินชีวิตเรียกร้องเราให้ประกาศพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องคริสตชนที่รัก เสียงของผู้ยากไร้ เสียงของผู้รอโอกาส สังคมเรา อันที่จริงต้องยอมรับ โลกและสังคมปัจจุบันนี้มีคนจำนวนมากที่กำลังแสวงหา และยิ่งนานวัน ความยากจนยิ่งมีมากขึ้น เมื่อบางส่วนของโลกหรือบางกลุ่มชนที่ร่ำรวยจนเกินไป และ ลืมหรือขาดที่จะมองดูความยากไร้ของเพื่อนพี่น้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ฟังเรื่องของลาซารัสกับเศรษฐี และเราเห็นว่าความใจดีความเมตตาการที่จะสามารถข้ามธรณีประตูเพื่อไปหยิบยื่นความรักและความช่วยเหลือนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างแน่นอน พี่น้องคริสตชนที่รักครับ พระวาจาของพระเจ้าวันนี้ โดยพระวรสารเรียกร้องเราโดยเสียงของประกาศกฮาบากุกเรียกร้องให้พระเจ้าฟังเราให้เราขอพระเจ้าโปรดได้ยินเสียงอันน้อยนิดของสังคม สังคมที่อาจจะถูกกดขี่ถูกกระทำสังคมที่อาจจะขาดซึ่งความยุติธรรม และในสังคมไทยของเราก็ต้องการเช่นเดียวกัน พ่อเชิญชวนพี่น้องด้วยหัวใจของความเป็นคริสตชนด้วยความเป็นบุตรของพระเจ้า เชิญชวนพวกเราในฐานะที่พวกเราทุกคนเป็นบุตรของพระเจ้าจริงๆให้เราได้เปิดหัวใจของเรา ให้เราได้กล้าที่จะขอพระเจ้าโปรดทวีความเชื่อของเรา ให้เรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ให้เราสามารถมองเห็นความจำเป็นให้เราสามารถมีสายตาแห่งความเชื่อที่จะเพียงพอที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นความต้องการความปรารถนาเสียงร้องของบรรดาพี่น้องที่ร้องเรียกจากเราในสังคม นี่แหละคือชีวิตคริสตชน นี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถทำได้และนักบุญเปาโลในวันนี้ในบทจดหมายที่เราได้ฟัง ท่านประกาศยืนยันถึงจิตใจที่แท้จริงที่มีองค์พระจิตเจ้าความรักที่แท้จริงพลังที่แท้จริงที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมและโลก ที่สามารถที่จะประกาศข่าวดีแห่งพระวรสาร พ่อเชิญชวนพี่น้องทุกคนในฐานะที่เราเป็นคริสตชนและเรามาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์และวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์และเป็นวันของพระเจ้า ถ้าเราจะสามารถทำให้ ความเชื่อของเราได้รับการทวีขึ้น ด้วยพลังแห่งความรักและความเมตตา ด้วยพลังของพระเจ้า เชิญชวนพวกเราทุกคนให้สามารถกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยน้ำใสและใจจริง ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ พี่น้องที่รัก เสียงของพี่น้องของเรา พี่น้องชาวไทยของเรา จำนวนมากต้องการความยุติธรรมทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม และศาสนา เสียงของพี่น้องชาวไทยอีกจำนวนมากที่ถูกกระทำอยุติธรรม คนยากจนหรือผู้ยากไร้ผู้รอโอกาส และเราทุกคนด้วย เราจำเป็นต้องมีความเชื่อเพียงพอต้องมีพลังแห่งการประกาศพระวรสารในจิตใจ ให้เราวิงวอนขอพระเจ้าในวันอาทิตย์นี้ โปรดให้เรามีความเชื่อเพียงพอ โปรดทวีความเชื่อของเรา ภาวนาดังเช่นบรรดาศิษย์ได้ภาวนาต่อพระเยซูเจ้า ขอพระองค์โปรดทวีความเชื่อพระเจ้าข้า ขอพระองค์โปรดทวีความเชื่อของพวกเราทุกคน เชื่อในพระองค์ศรัทธาในพระองค์และสามารถที่จะขยายความเชื่อและศรัทธานี้ ไปสู่ความรักและความวางใจในพระเจ้าไปสู่ความรักต่อเพื่อนพี่น้องอย่างแท้จริง นี่แหละมิติของศาสนาของเรา มิติของความเชื่อที่แท้จริงของเรา ขอพระเจ้าโปรดให้เป็นเช่นนั้น ขอพี่น้องคริสตชนทุกท่าน มีความสุขมีความเชื่อและได้รับความเชื่ออันยิ่งใหญ่จากพระเจ้าทวีขึ้นจนเราสามารถ เป็นดังประกาศก ที่จะกระซิบบอกตะโกนร้องบอกกับทุกคน ให้รอคอยพระเจ้าด้วยความเพียรทนด้วยความวางใจ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและขอสันติสุขจงอยู่กับพี่น้องทุกคนเสมอไปสุขสันต์วันพระเจ้าและเราพบกันในทุกๆวันอาทิตย์ในวันของพระเจ้าเสมอ พระเจ้าเป็นความรัก ขอให้ความรักเปี่ยมล้นในจิตใจของเราขอพระเจ้าทวีความเชื่อให้เราสามารถมีพลังพอที่จะตอบสนองสังคมที่เรียกร้องและรอคอยความรักจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร สันติสุขและสุขสันต์วันพระเจ้าครับ